สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องบริหารจิตใจบริหารวิญญาณของเรานะครับ โดยนำหลักธรรม ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นำมาปฏิบัติ ตามกำลังใจของเราที่จะปฏิบัติได้ นะตามกำลังปัญญากำลังใจของเรา แต่แต่ละท่านก็มีครูบาอาจารย์นะครับ ที่แนะนำสอนมา อบรมมาตามจริตของเราที่เราปรารถนาจะทำแบบไหนแบบไหน นะส่วนของผมนี่ผมก็นำประสบการณ์ ในการปฏิบัติสมาธินะแต่ไม่ได้เทศธรรมะนะครับ มาเล่าสู่ให้ท่านฟังกัน เพื่อท่านจะชอบ ในแนวที่ผมทำอยู่นะแล้วหากเกิดประโยชน์นะหากเกิดประโยชน์ผมก็ขออนุโมทนาด้วยนะหากไม่เกิดประโยชน์หรือไม่ตรงจริตของท่านเพียงใดก็ตาม ผมกราบขออภัยมาณที่นี้ ครับ จิตเตสังกิริเถ ทุกขติปาปิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองก็มี ทุกขติภูมิเป็นที่ไป การจะทำให้ใจเรา มีความสุขได้นั่นนะ อันดับแรกเลย เราต้องนำธรรมะมาปฏิบัติก่อนที่จะปฏิบัติสมาธิเพียงอย่างเดียว เรามีเมตตานะมีเมตตาความรักนะความสงสาร ก็คือพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นำมาให้เกิดขึ้นในใจของเรา ตลอดไปนะฮะทุกลมหายใจให้มันเกิดขึ้นอัตโนมัติไม่ใช่ไปบังคับหรือแฝงทำมัน มันจะเกิดขึ้นเองอัตโนมัติจนจิตเรามันชินนะฮะพอจิตเรามันชินแล้วเนี่ยพรหมวิหารสี่ครบศีลที่เรารักษาอยู่ นะ ครบทั้งหมดแน่นอนมันจะไม่ขาด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำไป นะจนเราชินพอเราชินแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรหนักหนาสำหรับการที่จะปฏิบัติรักษาศีลปฏิบัติธรรม เมื่อใจเรา มีเมตตามีความรักมีศีลครบบริบูรณ์แล้วเนี่ยนะ การมาปฏิบัติสมาธิมันก็ใจเราสงบ มันก็มีสติ นะ พอมีสติมันก็ทำให้เราเกิดปัญญาปัญญาคืออะไรล่ะครับ ปัญญาคือตัวอย่างรู้นะครับเหมือนญาณนั่นนะฮะคืออย่างรู้รู้อย่างมีสติรู้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์สอนว่ายังไงนะปัญญาเราคิดพิจารณาตาม นะตรงนี้มันก็จะมีเหตุผล เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่เราจะทิ้งไม่ได้ก็คือ สมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาต้องมาคู่กัน ไม่มีใครทิ้งใครได้ สมถภาวนาเปรียบเสมือนการบริหารกายนะฮะให้มีกำลังเรี่ยวแรง วิปัสสนาภาวนา เปรียบเสมือนอาวุธยุทธวิธีที่จะเข่นฆ่ากิเลสคือฆ่าศึกศัตรู คือต้องมาคู่กัน เมื่อเราปฏิบัติสมาธิไปแล้วนะส่วน ในสายวิชาที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเอาไว้มีทั้งหมด4สายนะแต่ผมส่วนใหญ่ผมจะนำมาพูดก็คือสายความรู้พิเศษ ส่วนสายสุขวิปัสสโก ผมไม่ขอกล่าวถึงเพราะว่ายังไงก็เริ่มต้นปฏิบัติเหมือนกันทั้งหมดอยู่แล้วนะผมก็จะเน้นไปทางด้านความรู้พิเศษ เพราะหลายๆท่านนะฮะที่ชื่นชอบในความรู้พิเศษ แต่การจะปฏิบัติได้ความรู้พิเศษนั้นนะฮะต้องปฏิบัติตามคำสอนหลักสูตรของพระพุทธเจ้าจริงๆนะทำให้มันถูกต้องทำให้มันถึง แล้วสิ่งที่ได้มาก็จะได้มาอย่างดีถูกต้องที่สุดไม่ผิดเพี้ยน ถ้าเกิดไม่ทำเลยนะถ้าเกิดว่าไม่ทำเลยเนี่ยจับพลัดจับผลูได้ญาณหยั่งรู้เป็นไปไม่ได้ นะไอ้ญาณหยั่งรู้ต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับนี่ผมจะเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็คือญาณทั้ง8เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุตูปปาตญาณอนาคตังสญาณเจโตปริยญาณและอะไรอีกต่างๆมากมายนะฮะทั้ง8ญาณด้วยกันเนี่ย มีแม่บทที่เกิดขึ้นมาก็คือทิพจักขุญาณทิพจักขุญาณนั้นเป็นญาณบทสำคัญบทแรกที่จะนำไปสู่ญาณทั้ง8ได้ เพียงแต่ว่าหากเราได้ทิพจักขุญาณแล้วเรารู้จักนำญาณแต่ละญาณมาใช้ฝึกให้เกิดความชำนาญเป็นวสีแล้วท่านจะพบกับความจริงต่างๆมากมายนะครับทุกสิ่งในโลกที่ว่าลี้ลับมันก็จะไม่ลี้ลับอีกต่อไป ครับก็ มาพูดให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้ลองฟังกันเพื่อท่านจะ กระตุ้นกำลังใจจุดประกายให้ท่านนึกอยากจะลองปฏิบัติกันดูเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมรับฟัง ไลค์ มาจนถึงบัดนี้นะฮะขอบคุณเพื่อนๆทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะฮะ ท่านที่บังเอิญมาพบเข้า เกิดชอบขึ้นมาตรงจริตบ้างเล็กน้อยหรืออาจจะเผื่อมีประโยชน์ก็ กด Subscribe ไว้กดกระดิ่งติดตามเผื่อมีคลิปหน้าออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับก็เป็นการพูดคุยธรรมดานะครับ ต้องชี้แจงท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยพูดคุยกันธรรมดาประสบการณ์ส่วนตัวนะครับไม่ได้สอนปริยัติธรรมนะครับถึงศัพท์ ภาษาต่างๆอะไรคืออะไรแจกแจงแยกแยะลึกซึ้งแล้วเอาไปสอบเป็นนักธรรมอันนั้นมันทำให้เราเสียเวลาเพราะว่าเรามาถึงตรงนี้แล้ว พระพุทธองค์ท่านทรงเน้นอารมณ์ใจเป็นสำคัญนะฮะอะไรที่รู้แล้วเราก็จะไม่ต้องไป แสดง ซ้ำมาซ้ำไปให้เป็นที่ เสียเวลา นะอย่างเช่นร่างกายคืออะไรก็คงไม่ต้องไปกล่าวถึง วิญญาณเป็นยังไงก็ไม่ต้องไปกล่าวถึงเพราะเรารู้กันอยู่แล้วรู้มาตั้งแต่จำความได้นะครับวิญญาณเป็นอะไรนะเราไม่ต้องไปรู้ว่ามันคืออะไรต่ออะไรที่มัน ลึกซึ้งมากจนเกินเหตุเพราะว่ามันมัวแต่ไปวุ่นอยู่กับเรื่องแบบนี้นะเรื่องที่รู้ๆกันอยู่ในทีแล้ว มันจะทำให้เราเสียเวลาเป็นอันว่าชาตินี้เราไม่ได้กินสักทีนะเราต้องกินนะรีบกินรีบอิ่มแต่ไม่ได้ทำไปแบบมักง่ายลวกๆชุยๆนะทำตามหลักสูตรให้มันถูกต้องให้มันถึงแล้วเราจะพิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าได้ตรงตามความเป็นจริงทั้งหมดและนั่นคือ ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราปฏิบัติใจหลุดพ้น สู่ว่าหลุดพ้นจากวัฏสงสารนะฮะเข้าสู่พระนิพพานได้ในที่สุดเพราะสิ่งที่ผมนำมาพูดนี้ไม่ได้พูดการปฏิบัติเข้าพระนิพพานโดยตรงเพียงแต่ผมพูดถึงเรี่ยวแรงกำลังในการที่จะนำไปใช้ปัญญาวิปัสสนาญาณเพื่อจะเข้าพระนิพพาน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย สวัสดีครับ